ไม่เกินยี่สิบวันนะมันเตกตะเต
เป็นแดง
เตกตะเตเหมือนธาตุนี้อาจารย์
อ๋อ
ธาตุนี้พอเตกตะเตนี่เราตัก
ไปเจอธาตุ
ตัวข้าวใส่ทัด
ตักไปไปใช้ธาตุรำไว้
ทัดรำ
เราตักไปใช้ไว้ถึงพอเจ็ดวัน มันจะเปลี่ยน โลกาไปเป็นสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล พอเป็นสีดำ เราคอยอีกเจ็ดวันพอมันค่อยในธาตุนี้เราใส่ไว้เต็มเลย พอค่อยเซ็ตเราก็โรนเอาตัวนั้นออก ถึงเอารำใส่ไว้ในธาตุเดิมมันค่อย
อืมอืม
แล้วก็รอยมันควักไปเจ็ดวันมันเป็นเป็นตัวนอน
อันนี้มันเป็นดักแด้พร้อมมันไม่ไม่พร้อม
อันนี้ไม่ไม่ปลอมมันเป็นอยู่ทั้ง
ไม่พร้อมไม่พร้อม
มันอันนั้นก็ทยอยนั่นก็ทยอย
เดือนแล้วมันแตกเลยแตกเลยครับมันตายย่อย
อ๋อ
ของพวกมันดักแด้วันละตาด แต่ถ้าเรามีน้อยๆตาดเดียวเราก็ใช้เพิ่มเพิ่มทีนั้นพอดำเราก็พาไว้ตาดนะ
อืม
อ๋อพอดำเราก็แยกอีก
อ่าดำเราแยกดำเราแยก
พอดำเราแยกอีก
พอดำเราต้องเอารำรำรองรองรองไว้ก้อนมั้งแล้วถึงเอาตัวดำมันใส่เข้าไป
ครับรองพื้นไว้ ครับแต่ว่าตอนเป็นดักแด้ไม่กินได้อาจารย์
อ่า
มันมันนอนเฉยๆครับรองไว้ให้มัน
แต่เรารองไว้ให้มัน
ซึ่งของผมมันมันหมาเกินผมไม่ต้องไปตัก ใส่ทีเดียวแล้วก็มันค่อยเซ็ตตัวผมร้อน
อืม
เราก็ไม่ต้องเสียเวลาตรงนั้น
อืมนั่นเขาพูดกรณีที่สองร้อยถาด
นั่นนะ
ถาดเดียวทำทีละตัวได้
ถ้าเราหมัวไปตักไอ้นู่นตักอันนี้มันมืดเลย มันหมา
<laughs>
มันใส่ไปแล้วกับรอยมันค่อยทีเดียวต่อค่อยร้อน
อ่าอ่า
เราลดเวลาไปสักนิดแค่นั้นเอาเวลาไปทำอะไรอื่นกันแล้ว ซึ่งเมื่อพอเราได้ตัวนั้นเร็ว
ทำถูกมั่งไม่ถูกมั่งดูดู
แล้วมัน มาเป็นตัวดำแล้วเลยทีนี้เริ่มค่อยเลยอาจารย์
นี่เป็นดำอันนี้
นี่เยี่ยมป่านนี้มันค่อยเร็ว
อืม
อ่าค่อยแล้วนี่ พัดเลยมันค่อยติดตรงธาตุแล้วนี่เราก็ร้อนได้แล้ว
โอ้เวลาค่อยๆมันติดตรงธาตุนี่
ครับแต่ใน
มันไม่ปนกับไม่ปนอาหาร
ในในรำนี้มันมีอยู่ครึ่งนึงนี่
อ๋อมีบ้าง
อ๋อ
ซึ่งอาจารย์ก็ให้ที่ร้อนมาแล้วนี่
อ๋อ
มั่วหรือ เรามั่วกันเลย
อาจารย์ลองตัดไปดูมันหน่อย
แต่ว่าตัวดำนี่เราต้องตักออกมา
น้องน้องทิพย์เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีร้อนให้อาจารย์เลย
อ่าครับ
เขาจะร่อนเลย
เราทำไปเรื่อยๆเลย ไม่เข้าใจก็หยุด
อืมแต่มันอาจารย์เริ่มถึงเวลาเลย เราก็ร้อนเลยอาจารย์เทใส่นี่เลย
ไม่ต้องกลัวมันตายใช่ไหม
ครับ
คอหักไหม
ร้อนไปหมุนหัวไปเลย
ยืนนะยืน
<laughs>
ร้อนเลย
เมื่อน่ะ
ร้าน
เดี๋ยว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 
เนี่ยใกล้ในธาตุที่เนี่ย
ครับเนี่ยค่อย
โอ้โอ
นั่นค่อย้ เนี่ยค่อย
แล้วเดี๋ยวมันเป็นตัวขึ้นมาเอง
ครับ เจ็ดวันมันจะควักเป็นตัวนอน อ่าค่อยเต็มสองธาตุเลย
โอ้
ซึ่งเอา
โอ้
เห็นไหม
เอารำเอารำใช่ไหม
ซึ่งถ้าเดี๋ยวเราเราเราตั้งไว้นี่ก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวเอารำนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแกดู
เดี๋ยว
เนี่ย
แกดู
เวลาแกร่อนแล้วรำนู้นแหละ
อืมอืมอืม
อุ้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โลโก้
มันกินหลอกก็เราก็ใส่นี่ปลา
อุ้ย
ร้อนเลยทีนี้ ต้องไปกลัวมันเหลือหัวไหมนะ
ขออนุญาตนะ น่านม่าน
ไอ้ที่เป็นลมตัวนั้นก็ตายไปเลยนะนะ
เออเออเออ
ไม่นั้นไม่เห็น
ร้อนอยู่เวียนหัว
คนร้อนเลยตายยับลาย
คนร้อนตาลาย
ครับ ไม่การลงอาจารย์ ข้าวมาอยู่ไอ้ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเนี่ย มีที่ร้อนอาจารย์
เอาหกถาดนี่ก่อนเลยนกเลยยังไงหกถาดเนี่ยปล้ำไปก่อน
คนมาเล่คนอบรมก็มาร้อนมั่งไอ้เดียวเวียก้อนเวียนหัวลมลมเลย
นี่ตรงมีธาตุอาจารย์เลยที่โรนี่เลยมัน
โน่โน่โน่ นี่ตัวใหญ่
เทไปนี่เลย
ครับที่ใช่เลยอาจารย์
ไอ้นั่นมันรูมันห่างกว่าเยอะไง
นั่นมาท่านว่านะ
อ่านี่ของอาจารย์แกทำมาสำหรับร้อนตัวนอน
อ่าเอาไว้พิเคราะห์อย่างเดียว อันนั้นของแท้เลยนั่นนะ
เออเออใช่
นี่อันนี้ก็แต่
โดนของแท้ร้อยถาด
ของแท้
สี่ร้อยถาด
เราใส่แบบนั้นเลยนะ
สองร้อยถาด
นี่ทีนี้เราร้อนเลยเลย
นาน
กลองเห็นเลยเลยทีนี้นะเดี๋ยวให้กลองมันแรงมั่ง
อ่าแต่นี้ตัวอยู่
พอดีเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านก็พอได้ดูมึงดูกูไปแล้ว
ตะแคงนิดลงตะแคงตะแคง อ่าตะแคงอ่า
นี่เช็ดเรื่องเราว่า
แข็งเลยแข็งเลยแข็งหมดเลยอ่าครับนี่เป็นร้อนนี่ปักเล่นผายทองเร็วที
นั่นแหละ
แกงก็ไม่ต้องแกงนะ
เอาตัวตัวตัวนั้นไปไป
ไม่ต้องแทงกันนะคะนี่นะ
ตัวนั้นไปใส่ในตัวนี้ต่ออ๋อ
เรา
อ๋อนี่เขาจะตาไข่กว่าไอ้
ตา
บอกผายทองเร็วหมดเลย
ตาค่ายเย้ย
นี่ที่ทำรายงานเขา
ครับผมครับ
คือมันมากแล้วไข่นกยูง
เออ ตอนนี้เล่นผายนั่นเป็นพัดท่าทำไมไว้มึง แต่ว่าไม่พื้
ไม่ใส่ที่มีไข่อะคะเนี่ยนั่นเอาใส่อันที่มีไข่ใช่ไหม
ซึ่ง
นี่มี
พี่เจ้ายกอันนี้ก่อนนะ
เอาละ
อ่าอย่างนั้น
เลขเริ่มเอา
อ่า
แหละอันที่
สัก
นี่นี่นี่
มีไข่
สอง
ค่อยมันนะ
อ่า
ซึ่งเราในถาดนี่ไงนี่ค่อยมัน
มีไข่
อ๋อ
เพราะมันยังมีไข่หลงเหลืออยู่มาก
เพราะไข่ที่อยู่ในในลำก็มี
ครับ ซึ่งอันนี้เราก็ทำพันนี้น้อยๆผมมันมือมือ
อืม
ไม่ทำทุกวันชำนาญเองอะนะ
เออแรกๆก็ถูกกลับถูกกลับ
แรกๆถูก
ใช่
นี่เราก็พาไปยกไว้เลย
เลย
ตอนนี้มาเป่าฝักอะไรนี่นะ
ครับนี่นี่ก็ค่อย
อืม
ฝักเคยไว้ไว้เป็น
เช็ด อาจารย์น้อง โอ้ปากกาผมดีแล้วอยู่มุงสุดลูกเลยไอ้ยาวันนี้ได้อาจารย์เลย
ใช่ใช่
วันนี้วันที่เราได้เราเขียนมา
อ๋อ
วันที่เราได้เดือนไร
อ่า
ถึงบอกว่ามันกี่วันเรามาเลยนะ สิบห้าวัน มันเป็นตัวนอน
อ๋อ สิบห้าวันเอามาแล้ว
มีวันที่เก้าเลย
วันนี้เก้า
วันนี้วันที่เราได้อาจารย์
เก้า
เก้า
เก้าเก้าเก้ามิโย
เก้า มีโย อาจารย์ลองเขียนเลยดิ สมมติว่าอาจารย์เลี้ยงเลยเก้ามีโย
เอาคนลายมือสวยๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอาแต่แล้วเนี่ยผมไปเห็นมือลายมืออาจารย์
เอาตาเอาตา อืม
แกจะฉันเขียนบอกเบอร์แกสิ
เก้ามีโยเอาตา
เขียนไม่ถูก
มัวแต่
นั่นเลยมั้ง
ถ้าเปลี่ยนเบอร์ได้แค่แค่นาย
อ่านั่นแหละอ่านั่นจะได้
เอาเอา
โจยโจยโจย
เอามุนไหนมุน
เก้ามียอ
เก้ามิโย
ก้าวมีย่อ
มิโย
มิ
นั่นดูดีนะเป็นสามสามตัววันนี้
ซึ่งบอกว่า
ถูกหวยไม่เลี้ยงนก
ช่องอาทิตย์ก็
ไอ้ไอ้หุ้นถูกหวยไม่เลี้ยง
ประมาณที่ห้าวัน
สิบห้าวันก็เป็นนอน
หนอนเหรอ
เป็นตัวนอน
เป็นเป็นปกตินะ
อาจารย์เอาไปตำลึงนี่ใช่อะไรที่มาวัน
จดไว้นกอะไรจดไว้มึงอ่ะ
อ๋
อ๋อสิบห้าวันใส่ใบ
กูได้ไปดูบ้านมึง
อ
ตำลึง
ใช่แบบสักสามไว้นะ
อืม
พยายามอย่าให้ความ
ไอ้นั่นถ้าเขียนถึงวันที่สิบ
ตัวเล็กๆมันจะขึ้นมา
สิบห้าวันก็ถึงวันที่ยี่สิบเลยได้ไหมนั้นยี่สิบยี่สิบห้าได้ไหม
ห้า
ยี่สิบห้า
เก้า
เออเขียนถึงได้ไหม
ยี่สิบสี่
เก้าถึงอีกสิบห้าวันก็กี่วันอ่ะ
ยี่สิบสี่วัน
ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใส่ใบตำลึง
ถ้าเราไว้สิ้นเดือนเราไม่ต้องวันนั้นเราสิ้นเดือนครับ
อ่า เราได้ถึง
เต็มปีแต่ตัว
ให้คันเลี้ยงแรกๆก็ดูทุกวันน่ะ
ครับ หลังๆนั้นปล่อยมันปินหากินเอาเอง
แต่ทีนี้เราก็เอาไปใส่ดำ
โจโจตัวเล็กไอ้เล็กว่าเล็กหรือตัวเล็ก
อันนี้ตัวตาวิทนะ
ตัวเอียด
ตัวเอียด
อย่ายังยันนอนในนั่นแมงวันเลย
ยกสูงหน่อยลุง
มันริบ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 เมื่อไหร่
เดี๋ยวอี้ออกกันอย่านั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนเลยไหม
ไม่ลงแล้วดูนอนแล้วไม่เอาแล้ว
แต่ว่าเราเลยกระตับเราเห็น
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยว
ก็ไม่เป็นไร
ซึ่งนี่โรเลเบอร์ข้างนี่เขาเขียนไว้ที่เท้าได้ หก พอยอก็เขียนพิษตึงเลย
พอยอพอยอยนนั้นมันไปปีต้นปลายปีก็เลยไม่เอาเอาคอใส่เข้าไป เลยปัจจุบัน ถ้าใส่ยอนไปนู่นเลย
ไปยานไปไหนอ่ะ
พฤศจิกายนนะมันพ้นนะ อ่า
ตลกดีว่ะ
ถ้าเราเอาเอาเอายอออกเอาคอใส่ จะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ถูก
ผมเลยเขียนพิษ
อ่า
ผมเขียนเองเลยเขียนพอยอพอยอพอไปแล้วมันพอคอนี่
ครับ
กระปา
แกกาไปฉลองปีใหม่เลยนะ
กระปายนเลยทีเดียว
จริงๆไม่จริงจริงกาจะพาไปคริสต์มาสเลยใช่ไหม
ครับ
หกถาดนี่อยู่บนบ้านก่อน
ให้เราก็กินได้
สิบถาดลงล่าง
กินอะไรอย่างเงี้ยแถวนี้เราก็
แต่เปลือกมันไม่กินนะ
เราก็ไม่กิน
เบิกไม่เบิกคม
เก็บเปลือกนี่ก็รีบเลย
อ๋อลิ
ควันครับเราเปลือกออกเลย
เราต้องไปสาธิตอีกนานน้องเออ
กิน
นี่ก็ลืมบางทีก็ลืม
แต่กินแล้วก็ดิบ
ครับ
เรามันอายุมันน้อยลงเริ่มต้องสาธิตอีกนะ
อ๋อตัวเล็กแล้วก็ดิบ
ถ้าเราก็ซุก
ต้องปลูกยี่ห้อฮอลแลนด์ให้กิน
เราก็ซุกเราต้องระวังนะใช่ ถ้าใส่ลงในแม่นี่มัน ไปนั่นน้ำมันเปียกไฟมันหนาวหมดเลย
วันนั้นต้องใส่ใบใบน้ำนึ่งนะ
ครับ
ไม่ได้เหรอ
ใบต๊อกๆนะแต่ว่าเพเราก็นะ
เขาไม่ให้เปียก
กินเราก็เนี่ยมันค่อยดี ครับตกลงมาแล้วไอ้ตับเย่แล้วไม่มันเราก็ค่อยมันดอกดี กินอันนี้เราตรงแรกว่าค่อยมัน มากันอาจารย์
ค่อยขึ้นค่อยขึ้น
ค่อยขึ้น เพิ่มขึ้นติดท่าอาจารย์
ไปกันใหญ่แล้ว ใครดอกใครดอก
ก็กินมาเอง
เดี๋ยวจะกินละกอเยอะเลย
แต่เรากินไม่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวหามาละกอกินทุกวันแล้ว
ถ้าเลี้ยงหมู่หนึ่งแล้วก็กูเดือดร้อนหลัง
ก็อยู่กันเนี่ย
ไม่ไม่มา
ยังมีอยู่ที่ตอนนี้
ร้อนไหมมดเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยปลาข้าวก็ทำไหม อยู่ตัดลง
ก็หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะสี่ร้อยถาดพอได้ทำนะวันนะ
ที่โรยธาตุเราไม่ต้องทำดังที่โรยธาตุนะ
สลับกันสลับกัน
เรามาทำตรงแกตี
รู้ทำตั้ง
โรยบ้านมาเร็ว
ก็ต้อง
ต้องเราโรยธาตุตั้งแต่เราไม่ต้องให้อาหาร
อ๋อคือในสี่ร้อยก็หนึ่งร้อยไม่ต้องไม่ต้องให้อาหาร
แล้วแม่พันธุ์นี่มันวางไข่ได้กี่ครั้งอ่ะ
มันส่วนมากจะเป็ดถี่ใหญ่นะ
โอ้แปดทีย้ายไม่อยากจะตอบคำถามที่ยังถามจน
ต
อบไม่ถูก
ไม่
ไอ้นั่นไม่คือ
เอาแบบนี้ว่าแม่ปันตวงไข่ประมาณห้าร้อยฟอง
อาจารย์อาจารย์นี่ผ่านหน้าบ้านเรื่อยอ้น
ไม่ก็ถามว่าไม่ใช่
ไปเรียกอาจารย์เนี่ยลุงอ่อนเรียกไว้
มาอบรมไม้ผ่านเพื่อกระไรไปนะ แต่อบรมแล้วนะมัน
เวลาเลี้ยงไงรู้เอง
คือมันสอนเราเรื่อย
ครับ
มันเรียนมา
เรียนอย่างร้อนเลย
ๆไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกผ่านเรื่อย
ระวังใส่ไฟนะใส่ไฟถึง
ผมอาจารย์รบนมาโทษให้กาอาพอพอโรงเรียนตา ส่วนมามาจะโทษให้เรา
ติดคัดกระโถนะอาจารย์
ครับ แต่ส่วนมากจะไม่ครับนะ
แปดถึงสิบครั้ง
นอน
เลี้ยงจะเป็นเป็นนะนะ
ได้เราเก็บปัญหาผู้ให้มันง่าย นอนไม่ค่อยเราเก็บปัญหาผู้เราถ้าเราหมดท่าอาจารย์ถ้าอาจารย์ยายไปอยู่เราทับคอย
เออนั่น
อ๋อ
เราเราทำแบบนี้เอามันตายเว้ยทำแบบใหม่
เราต้องทำ
เพราะว่าทดลองได้เลยนี่นะครับ
อืม
ของผมแต่ก่อนตั้งเลยไม่ค่อย ไม่ค่อยมันไม่ร่มพันละมึงที่ร่มพันให้เราก็ร่มไม่รอดเลยอาจารย์ ต้องห้าวิธีเออต้องไป นู่นไปแซงนะ
โอ้
แซง
ไปหาแซง
สร้างบรรยากาศ
แสงโดนแสงย้ายโดนน้ำ
มืดมืดไม่ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยมืดมืดตรงไรมันค่อยเจ๊ง เจง
ไม่ใครเลี้ยงไม่ได้เรื่องก็เลิกเลย ไอ้อุ้นใครเลี้ยงไม่ได้เรื่องก็เลิกไปเลย
นี่มันแตกเราเลย
ครับครับนั่นแหละ
รถส่วนมากเราจะตักเช้าเย็น
อ๋อตักแต่ตัวดักเด้นี่ไอ้ตัวนี้นี่ครับนี่คอยไว้ทำปุ๋ยทำไก่กินได้
ครับนี่เราเอาเราไม่ใช่นั่งติดลาบนะจ๊ะ
ร่อน
เราจะใช้วิธีเอา บ้านเราก็เราปุ๋ยเราพาดถึงนะพึ่งมันเยอะๆพึ่งเราเป่าเนี่ยจ้ะ
อ๋อ
ก็ไป
เป่าไปเราไม่ต้องไปตักคนติดลาบ
มันเบานี่นะ
มันมันเบา เบาใส่ถุงปุ๋ยเลย
ครับ แต่ถ้าประหยัดก็ตั้งกลางแจ้งลมมาทีเดียวไปเลย
ปัดลมปัดลม
ปัดลม
เลย
ขยายปอดป้าย
เต็มหน้าเลย
เต็มหน้าเลย
ลมไม่ได้มันแรงเกิน
ทิ้งเลยฮะ
ของผมผมกับหกเดือนนะผมผมไม่ใช่เป่ารถผมไม่ปากข้าวเป่า
อ๋อ
ก็มันก็ต้องทำจ่ายตามโลโก้เป่าก็ได้
ปากข้าวกับน้ำเป่า
ไม่เราทำลมอ่อนได้
หน้ามืด
เราทำลมอ่อน
คนนี้ไม่น่าผ่านเรื่อยแหละ
เออคราบมันมีประโยชน์ ปุ๋ยอย่างดี
ดีใส่ของนู่นใส่ของ
ปลูกดีเลย
ว่าต้นไม่เอาไปต้มดินมั้ง
เออปลูก
ว่าต้นเอาต้มดินมั้ง
ไม่ไม่
มันเป็นนอนปลาดุกมันโชค
ก็มารู้แต่ไม่แรง
นอนวันนั้นเลยซึ่งนอนนั้นไม่หลอกครับ
ที่ได้ผมชอบๆเลย
มันอยู่เพื่อกันเป็นนั่นเลยเราไม่ไม่นั่นไม่
ของเราเกิดด้วยกัน
ไม่เข้าดักเด
ประมาณกัน
มากกว่า
โอ้เรื่องมันนอนเลยสิ
พร้อมกันเลย
เลิก
พร้อมกัน
ใบจะเหลือง
ไว้ได้กี่
ใบกรอบอร่อยแน่ตัว
อยู่ในเป็น
ใบเหลืองน่ากินแล้วกรอบ
ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอย่าไปซื้อปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยดีเลย
เป็นเลี้ยงได้มากพี่จน บ้านเลย อยู่บ้าน
ถ้าพอแกรู้วิธีอะไรแกจะเปลี่ยนไว
นี่ก็ถึงหมายคนสูงอายุเลี้ยงดี เขาจะช่วย
ดูฝ่ายฝ่ายดูอายุแปดสิบปี นั่งเลือก
นั่งเลือก
ฟังนู้นกับฟังนู้น
ทำงานบ้ายเลี้ยงนอน
ฝากต้นค่ายเรา
ขอได้ซื้อพลูอะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเงินเดือนเดือนจากรัฐบาลเดือนละห้าห้าร้อย
ไม่ต้องรอแล้วเนาะ
ไม่ต้องรอ
เจ้าก็สั่งมาโล
จ้องมาโล
อ๋อเขากระโดดใส่ทุกงานไปโรงเรียนพาไปกัน วันนี้ไม่เท้าก็สั่งมาโลนึงโอ้ล้านพาไปเลย
ไม่ต้องไปตังนะของรอดเลย
พอรู้วิธีทางมันก็ไปได้เรื่อย
ใช้ซุ่มมาได้ไหมน่ะใส่อาหาร
ยี่สิบบาทนั่นนะแต่
แต่แรกๆเนี่ยต้องขลุกขลักหน่อย
ตอนแรกก็
แรกๆมันลูกอ่อนนั่นแหละ
นั่นแหละแรกๆ
เดี๋ยวนมเดี๋ยวนม
ขลุกขลักหน่อย
พอลูกอ่อนไงเลี้ยงยากนิด พอมันแก่ขึ้นมาแล้วพอแก่สารนะ
ทุนก็ไม่สู้
เออนี่ไปกู้ธนาคาร ของอาจารย์
นั่นปลูนั่นลงไปเกือบสองหมื่น
มีอยู่ย่าง
ก็เร็วได้เร็วใช่ไหม
ก็ก็คือ